หัวหน้าศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ETDA ปลอดภัยจากเหล่ามิจฉาชีพออนไลน์ จะมาสร้างภูมิคนไทยไปพร้อมๆกัน แล้วก็เดินทางเพื่อที่จะไปให้ความรู้สร้างภูมิคนไทยให้ได้รู้ทันปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของปัญหาซื้อขายออนไลน์ ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เว็บไซต์จะป้องกันไม่ให้เกิดภัยในวงกว้างมากขึ้นนะคะเป็นหน้าป้องกันแล้วก็ร่วมมือกันในการจัดการปัญหาออนไลน์และ
นะคะในเรื่องของการป้องกันสื่อออนไลน์ต่างๆ ซึ่งวันนี้ทาง เราก็กดลิงก์เข้าไป เนี่ยข้อมูลเราก็จะถูกพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะให้เราใส่ข้อมูลนู่นนี่นั่นไม่ได้ตามที่ต้องการจะส่งคืนปรากฏว่าไงรู้ป่ะมีช่องทางบอกว่าหาออนไลน์ ว่าออนไลน์มันทำให้เกิดนะคะปัญหาตามมาคือการใช้ออนไลน์อยู่ฟังจนจบรายการนะคะเพราะว่าการที่ ETDA เลือกจังหวัดเพชรบุรีไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะมีทั้งหมดเจ็ดสิบหกจังหวัด แล้วเลือกเพชรบุรีแล้วที่สำคัญดิฉันเป็นคนเลือกทุกคนของจังหวัดนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณวันเพ็ญมังศรีไหวนะคะจะเป็นพี่ช่างภาพท่านนี้นะคะวิ่งไปหาทุกคนค่ะเดี๋ยวก็น่าจะต่างที่มาประชาสัมพันธ์แล้วก็มาให้ความรู้หลังจากทำแบบสอบถามในเบื้องต้นเสร็จแล้วค่ะเราเก็บตัวนะคะดังนั้นแล้วค่ะเมื่อทุกท่านได้รู้จักกับ ETDA หนึ่งสองหนึ่งสองมากยิ่ง ของหนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ ETDA ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะซึ่งเป็นศูนย์การกำกับแล้วก็การเรียกมาจดแจ้งนะคะ ก็คือ อันเนี้ยกรณีที่แพ้และเกิดผื่นแดงเรามีหน่วยเลิกข้อนี้ไม่ได้แล้วถือว่าผิดมันจะมีคำอยู่หลายๆคำนะคะสำหรับสอง ETDA ขออภัยค่ะหนึ่งสองสอง at m s dot or dot th แล้วก็ Facebook นี้มูลค่าความเสียหายค่อนข้างหลายล้านอยู่นะคะที่เรารับรับแจ้งเรื่องนี้มา
พอดีก้อนเมฆอันนี้บินสูงนิดนึงค่ะท่านไหว <laughs> นี่ค่ะอ่าเดี๋ยวน้องขออนุญาตนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ อ้วนทำ <laughs> ใช่ ถ้าเวลาผิด